สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้ฝนตกครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ก็นึกถึงเลยนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ในโอ้ยของคปทครับท่านคณะนักศึกษานะเนี่ยที่แต่ละคนนี้โอ้ยก็น่าจะสึกไปสักทีนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่ามันเรียนนานหรือเปล่ามีอะไรเหรอจ้าตอนนี้ตอนนี้ก็ได้ขยับเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยแล้วผมก็เปิดผ่านไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรหรือเปล่านะเนี่ยถึงเปิดมาเจอเรื่องอะไรจ้าเห็นหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมได้โล่ทำการขึ้นเวทีนะเนี่ยเฮ้ยทวงไม่หยุดยั้งหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่โวยวายนั้นมีแน่นอนเฮ้ยไอ้ดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยทำไมจ่ายค่าไฟไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเนี่ยทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านในขณะเดียวกันตอนนี้อืมออกมานะครับท่านผู้ชมวอนความหวังอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโวลั่นนะเนี่ยสำหรับม็อบคปท ร่วมได้ไหมร่วมกันสร้างพื้นที่ใหม่ภาคประชาชนอะไรประมาณนี้พื้นที่ใหม่ทางการเมืองภาคประชาชนไปด้วยกันคุยโวโตลั่นไว้เฮ้ยจากแกนนำม็อบหลอมแหลมครับท่านอยากจะสร้างพื้นที่ใหม่การเมืองประชาชนที่ไม่ใช่สองขั้วนี้หันซ้ายก็เพื่อไทยโอ้หันขวาละจ้าก้าวไกลแล้วหันไปข้างหน้าเฮ้ยไม่ค่อยเห็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่หันหลังละจ้าอืมไอ้ม็อบขวางประเทศนี้ไม่เห็นเลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะเป็นที่อับปีอย่างสุดล้นนะครับท่านผู้ชมเกิดมาชั่วนาตาปีครับท่านเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยไลฟ์สดนานเหลือเกินครับท่านแต่ว่าคนดูนี่โอ้ยหลักสิบนะครับท่านผู้ชมในการกดไลค์กูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแนะนำอย่างสุดล้นนะเนี่ยถามแนะนำยังไงอืมแนะนำให้ไปหาแกนนำใหม่ๆมาก็จะดีนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรสอะไรมับเอ้ยไอ้ม็อบหอกหักสากกระเบือนี้ก็ต้องจับตามองแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเรื่องนี้แหละนะเนี่ยที่ผมเห็นด้วยสำหรับม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมหลังจากผมนะเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยมาชั่วนาตาปีวันนี้ต้องมาเห็นด้วยกับเรื่องนี้เว้ยเฮ้ยโดยม็อบอย่ายิ้มนะเนี่ยออกมากันเยอะๆประชาชนทั้งหลายมึงอย่าเพิ่งนอนเอ้ยออกมาก่อนหลังจากที่ทักษิณเตรียมที่จะไปโคราชนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ในรอบหลายสิบปีนั้นเจอกันแน่เว้ยเฮ้ยเอาแล้วมึงคปทครับท่านจัดหนักนั้นเนี่ยรอรับที่โคราชทักษิณเจอกันแน่ ถามตรงๆนะเนี่ยโวยลั่นครับท่านไม่ยอมติดคุกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าจะมีศักยภาพหรือเปล่าหลังจากที่ครั้งก่อนนี้ไปที่เชียงใหม่แล้วเนี่ยไอเราก็รอลุ้นระทึกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยคปทความหวังกูมาแล้วเนี่ยสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าแม่มึงเอ้ยไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าไปมุดหัวอยู่ที่ไหนก็ไม่อาจแน่ใจนายพิชิตชัยมงคลครับท่านแกนนำคณะม็อบหลอมแหลมส้นตีนส้นมืออะไรประมาณนี้นะเนี่ยบอกว่าเนี่ยมีคนจากที่โคราชอะไรประมาณนี้โทรมาหานะครับท่านผู้ชมเป็นกลุ่มพันธมิตรเก่าอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะแสดงออกนะเนี่ยปมประเด็นทักษิณเลยแลกเปลี่ยนไปว่าการแสดงออกทางการเมืองนะเนี่ยทำได้อืมและให้อยู่ในกรอบกฎหมายนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามครับท่านหลังจากที่มีกำหนดการจะไปนะเนี่ยวันที่ยี่สิบกว่าหรืออะไรประมาณนี้หลายฝ่ายก็ออกมาโวยนะเนี่ยเฮ้ยทำไมเดินได้ทำไมช่วยตัวเองได้นะครับท่านผู้ชมทำไมผมไม่ดำอะไรประมาณนี้เอ้ไม่ใช่ทำไมผมไม่ขาวอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ย เรื่องของหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมมันอย่างไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวครับท่านในการที่ดีเบตกับหมอชัยวัชรงค์อะไรประมาณนี้โฆษกรัฐบาลแล้วเป็นอย่างไรขึ้นต่อเฮ้ยอันนี้มันก็มองได้เป็นหลายเกมนะครับท่านผู้ชมอืม สื่อบางสำนักนะครับท่านบอกนะเนี่ยหมอวรงค์สุดยอดมากเลยต้อนหมอชัยไปไม่เป็นเลยอะไรประมาณนี้อีกฟากหนึ่งละจ้าบอกโอ้ยหมอชัยแบบนี้นะเนี่ยต้อนหมอวรงค์ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแบบนี้หมอวรงค์มันจะสอบได้อีกหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ท่อนหลังไม่น่าจะมีนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วครับท่านในการดีเบตเรื่องข้าวอะไรประมาณนี้หมอวรงค์ก็ยังคงออกมาทำหน้าที่นะครับท่านผู้ชมได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวทำหน้าที่แล้วได้อะไรไหมจ๊ะไม่รู้ว่าจะได้อะไรไหมนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าความตราตรึงของผมนั้นก็ยังคงลุ้นครับท่านลุ้นให้มันสอบได้สักทีนะเนี่ยก่อนที่โอ้ยจะไม่เหลืออะไรหรือไม่นั้นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านสำหรับเรื่องของนายวรงค์นี้ก็ต้องติดตามนะเนี่ยถามติดตามเรื่องอะไรไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมติดตามว่าใครจะชนะเรื่องดีเบตนี้หรือเปล่านั่นก็อืมข้ามผ่านไปแล้วครับท่านก็ไม่รู้ว่าใครชนะใครจะแพ้นั่นก็ช่างไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงทางการเมืองไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของบุ้งทะลุวังครับท่านหลังจากที่เออได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานี้นะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรขึ้นต่อราชทัณฑ์ครับท่าน ราชทัณฑ์นั้นเนี่ยเช็ควงจรปิดก่อนบุ้งทะลุวังจะเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมหลังแถลงสับสนตะวันเริ่มกินอาหารอะไรประมาณนี้เออราชทัณฑ์ครับท่านเช็ควงจรปิดนะเนี่ยก่อนบุ้งทะลุวังนะครับท่านผู้ชมจะจุดๆไปหลังแถลงสับสนชี้ผลชันสูตรเร็วสุดนั้นเนี่ยสิบห้าถึงสามสิบวันด้านผอ.คุกหญิงเผยอาการตะวันเช้านี้มีอาการดีขึ้นมาก พูดคุยได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ให้อยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ต่อจนกว่าร่างกายจิตใจจะมั่นคงขึ้นเออมั่นคง มั่นคงขึ้นนะครับท่านกูไปมั่นคงแล้วเมื่อกี้อืมก็ต้องติดตามต่อไปแล้วก็มีการระบุนั่นเนี่ยทานตะวันเริ่มกินอาหารแพทย์ดูแลใกล้ชิดอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ส่งประกวดมาจากมติชนนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงเป็นที่ถามไทยอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านถึงสาเหตุอะไรประมาณนี้นะเนี่ยของบุ้งทะลุวังรัฐมนตรียุติธรรมครับท่านทวีสอดส่องนั้นเนี่ยยืนยันไม่สามารถปกอะไรวะปกปิดข้อเท็จจริงต้องทำสำเนาบุ้งทะลุวังขึ้นไต่สวนนะครับท่านผู้ชมขึ้นศาลไต่สวนอะไรประมาณนี้โอ้ก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมว่ากรณีของบุ้งทะลุวังนี้อืมใครต้องรับผิดชอบอะไรประมาณนี้ครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับจ้องอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวในขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามรอลุ้นครับท่านว่าจะมีเรื่องเด็ดเรื่องใหญ่อะไรจริงหรือเปล่าในวันที่เท่าไหร่จะเนี่ยยี่สิบเก้าพฤษภานะครับท่านหลังจากที่ตู่อันไตไม่ใช่โอ้ยตายแล้วกูผิดผิดนะครับท่านผู้ชมตู่จตุพรครับท่านนักฟันธงนะเนี่ยประจำประเทศชาติครับท่านหลายครั้งก็ผิดนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้จะทำอย่างไรโพโวยนะเนี่ยอืมลั่นยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ครับท่านวันชี้ชะตาบ้านเมืองครั้งสำคัญอะไรประมาณนี้ก็เหลืออีกประมาณ อืมสิบกว่าวันนะครับท่านผู้ชมสิบสอง สิบสามวันอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันจะมีเรื่องอะไรนะเนี่ยเฮ้ยจะมีการยึดอำนาจหรือเปล่าวะกลัวกลัวไอ้ควายไม่ใช่ยังไม่มียังไม่มีนะครับท่านผู้ชมอ๋อต้องติดตามต่อไปครับท่านมากันต่อนะเนี่ยเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยจตุพังยับเยินคาบ้านเออไม่ใช่จตุพรพรหมพันธ์พรหมเผ่าครับท่านแฉนั้นเนี่ยคณะดิวนรกครับท่านลังกวีหักหลังกันเองพาไปสู่การล้มกระดานอีกรอบอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่า ต้องทำอย่างไรกับไอ้นี้ดีครับท่านแล้วก็เก่งนะครับท่านผู้ชมทายอย่างไรให้ไม่ค่อยถูกนี้ผมจะต้องไปศึกษาหาความกับมันแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมีเรื่องมาแถลงต่อครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยไทยอินก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านราคาเท่ากันกับลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมแอลมอนด์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีขนุนทอดนะครับท่านผู้ชมขนุนอบกรอบสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านมีมากมายหลายหลาก add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้วิบวับ Nut View คือเสื้อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะใส่ตัวนี้แหละนั่นเนี่ยไปอะไรวะม็อบนะครับท่านคปทส้นตีนส้นมืออะไรประมาณนี้สี่ร้อยบาทพร้อมส่งขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านอืมก็มาเริ่มต่อนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยประเด็นนี้ก็ยังคงเป็นที่ฮอตฮิตนะครับท่านผู้ชม เรื่องของบุ้งทะลุวังอะไรประมาณนี้กลุ่มทะลุฟ้าบี้กรรมาธิการนิรโทษกรรมอะไรวะเนี่ยรับล้างความผิดมหนึ่งหนึ่งสองคืนสิทธิประกันตัวให้คดีการเมืองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้จังหวัดขอนแก่นคึกคักครับท่านอืมมีการติวนะเนี่ยติวว่าติวเข้มว่าที่ผู้สมัครสวครับท่านนับร้อยกันเลยทีเดียวกกตขึ้นนะเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติถ้าเกิดผิดผิดเออฟันไม่เลี้ยงอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ยเรื่องของการแนะนำตัวนะครับท่านว่ามันช่าง ปิดกระทึกคึกโครมเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วก็นั้นเนี่ยเฮ้ยประชาชนธรรมดานะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่ไปสมัครอะไรประมาณนี้ไม่เสีย สองพันห้าร้อย ก็ไม่มีสิทธิ์ไปเลือกนะครับท่านผู้ชมวัวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านที่จริงมันก็ไม่น่าจะต้องมีนะเนี่ยไอ้ประเทศนี้สำหรับสวอะไรประมาณนี้อันนี้ประชาชนนะครับท่านผู้ชมแจ้งมาแบบนี้ผมก็สะเทือนใจและสะเทือนใจทำอะไรต่ออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่เปิดผ่านมาเห็นอันนี้ครับท่านโอ้ยโวยกันสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยทนายโรงสีนะครับท่านผู้ชมทนายโรงสีข้าวครับท่านจังหวัดสุรินทร์นะเนี่ยร้องรัฐบาลตรวจสอบเอกสารนายวรงค์นะครับท่านผู้ชมหลังจากเป็นสสสอบตกไม่ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วไม่มีเออขอให้ตรวจสอบเอกสารที่ไอหมอวรงค์นี้นะครับท่านผู้ชมใช้แฉโกดังข้าวอะไรประมาณนี้ว่ามีมูลหรือไม่นะครับท่านหลังจากที่ได้ออกมาบอกประมาณที่ว่าเนี่ยอืมเฮ้ยมันมีข้าวที่มีความชื้นแต่พอทำไมไปตรวจอีกที่ข้าวเรียงเม็ดสวยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำผือดีโลกครับท่านทนายความลงสีข้าวจังหวัดสุรินทร์นะเนี่ยอืมร้องรัฐบาลตรวจสอบเอกสารหมอวรงค์ชี้นำสังคมหรือไม่อะไรทำนองนี้ เอ้ยก็ ไม่รู้จะทำผือดีนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปมันก็ยังคงอลวนอลเวงโดยตอนนี้หมอวรงค์ครับท่านน่าจะเอาตีนขึ้นมาก่ายหน้าผากแล้วหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยตื่นเช้ามาแม่มึงเอาแล้วเว้ยเฮ้ยจำนำข้าวอีกสักพักตอนบ่ายๆแล้วจ้ะข้าวเน่าข้าวเน่าข้าวไม่เน่ากินไม่ได้หรือกินได้ก็ไม่รู้นะเนี่ยตกบ่ายไปอีกละจ้ะอืมทักษิณเข้ามาในหัวกระบาลสักพักยิ่งลักษณ์มาอีกอุ้งอิงมาอีกธนาธรมาอีกชอบปิยบุตรโอ้ยว่าลงกูจะทำอย่างไรดีวะเนี่ยเฮ้ยเออแล้วว่าลงที่แพ้ทางนะครับท่านผู้ชมเป็นหมอคนครับท่าน จำไม่ผิดนะเนี่ยเป็นหมอสูนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ทำไมดีเบตกับหมออะไรวะเนี่ยพวกสัตวแพทย์นะครับท่านผู้ชมครั้งที่แล้วก็โดนไปทีนึงแล้วหรือไม่อะไรประมาณนี้นะเนี่ยไปดีเบตกับหมออ๋องเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่จำได้ครับท่านว่าสถานการณ์ของหมอวรงค์นั้นค่อนข้างที่จะหลุดลุ่ยมารอบสองนะครับท่านเจออีกแล้วนะเนี่ยหลังจากดอกแรกจุกเจ็บไปแล้วเว้ยเฮ้ยหมอคนนั้นเนี่ยไปแพ้หมอสัตวแพทย์นะครับท่านผู้ชมการเลือกตั้งแม่มึงเอ้ยก็แพ้มาให้อีกนะเนี่ยแล้วก็มาเจอกับหมออีกนะครับท่านผู้ชมหมอชัยวัชรงค์ก็เป็นสัตวแพทย์อีกเป็นอย่างไรจ้าวรงค์ก็โดนต้อนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายส่วนก็บอกว่าเนี่ยหมอชัยก็โดนต้อนอะไรประมาณนี้มันก็แล้วแต่คนมองครับท่านเฮ้ยแต่ผมก็เชียร์หมอวรงค์นะเนี่ยมองเชียร์ว่าเมื่อไหร่มันจะได้สักทีได้ทำอะไรเนี่ยได้คนมาเข้าร่วมเพิ่มนะครับท่านคุยโวโตลั่นนั้นเนี่ยคนจะร่วมกันเป็นครึ่งประเทศกันเลยทีเดียวในการที่จะมาร่วมสู้กับไทยภักดีก็ช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาอีกแล้วครับท่านณัฐวุฒิใสยเกื้อนะเนี่ยปลื้มครับท่านทักษิณชินวัตรมาร่วมเปิดร้านอาหารเยี่ยมใต้สาขาสองอะไรประมาณนี้พร้อมกันนี้มีรัฐมนตรีสสตบเท้ากันผึบนะครับท่านผู้ชมถามตบไปไหนวะเนี่ยไปที่ร้านของณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็มีทั้งกระแสยินดีครับท่านแล้วก็บ้างนะเนี่ยก็กระแสทัวร์ลงอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเอ้ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพูดถึงณัฐวุฒินะเนี่ยก็เสือกไปนึกถึงจตุพรทุกทีเลยนะครับท่านอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการล้มกระดานหรือไม่จะมีการยึดอำนาจอย่างที่จตุพรออกมาแถลงไขหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ภาวะของประเทศไทยนั้นเนี่ยเสี่ยงเหลือเกินต่อการที่จะโดนยึดอำนาจหรือไม่อะไรประมาณนี้เพราะมีการหักดิวนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะวนๆอยู่แบบนี้ก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรกันต่อจ้าอืมโวยสนั่นลั่นทุ่งอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านศึกการเลือกตั้งนายกอบจนั้นเนี่ยจังหวัดปทุมธานีนั้นใครจะมาวินนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ตอนนี้นั้นเนี่ยพลตำรวจโทครับท่านคำรณวิทย์ธูปกระจ่างโอ้ยเจอไปลดยศให้เขาอีกแล้วเมื่อกี้อืมหรือว่าบิ๊กแจ๊สนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ลงมาสมัครอะไรวะเนี่ยนายกอบจแล้วนะครับท่านหลังจากที่เพิ่งลาออกไปเมื่อชั่วครู่ชั่วยามแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าอืมรู้สึกว่าตอนนี้ครับท่านจะต้องมาอะไรวะเนี่ยอ่าน่าจะเป็นสาย เดียวกับเพื่อไทยหรือสายอื่นก็ไม่อาจแน่ใจเพื่อไทยเผยนะเนี่ยอิงจ่อลงพื้นที่ช่วยลุงชาญครับท่านหาเสียงแล้วก็ปัดไม่รู้โปรแกรมทักษิณลุยโคราชอะไรประมาณนี้แต่ที่แน่ๆบิ๊กแจ๊สครับท่านคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนั้นเนี่ยก็ลงด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รู้สึกว่าจะจับได้เบอร์สามครับท่านรอบนี้จะมีการตัดคะแนนกันเองหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจโดย top ๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็น่าจะมีก้าวไกลเพื่อไทยหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องอบจอะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันแล้วจะเป็นอย่างไรต่อเอ้ยอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านติดตามกันให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะเนี่ยใครอยู่บ้านที่ไม่ใช่พื้นที่สูงนะครับท่านผู้ชมระวังไว้ให้อย่างดิบดีถามเรื่องอะไร ฝนจะตกนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับท่านแล้วก็น้ำท่วมอะไรประมาณนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยกุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชมวันนี้เจอทั้งร้อนทั้งฝนครับท่านมันคือเรื่องจริงเลยนะเนี่ยเหนือร้อนสุดสามเอ้ยสี่สิบเอ็ดองศาภาคใต้ละจ้ามีทะเลคลื่นสูงนะครับท่านผู้ชม กรุงเทพฝนฟ้าคะนองกระจายอย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านเตรียมรับมือน้ำท่วมเฉียบพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากยี่สิบหกจังหวัดอะไรประมาณนี้แต่นี่ไม่ได้เอาออกมาแถลงเป็นจังหวัดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอามาแถลงเป็นจังหวัดแล้วมันจะไม่ทันโอ้ยก็ต้องติดตามครับท่านโดยตอนนี้อากาศแปรปรวนแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านอืมมาอีกแล้วนะเนี่ยเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ย อ๋อยังไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับท่านอ๋อเรื่องอะไรวะเนี่ย เศรษฐาทวีสินครับท่านมาอีกแล้วนะเนี่ยเผยเยือนฝรั่งเศสตอกย้ำความสัมพันธ์พร้อมดึงต่างชาติมาลงทุนอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็เป็นที่ถกเถียงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมถกเถียงกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกเนี่ยเฮ้ยเศรษฐาไปเดินทางแบบนี้เนี่ยทำไมไม่อยู่บริหารงานในประเทศหาแบบนี้ได้อย่างไรอีกด้านหนึ่งล่ะอีกด้านหนึ่งก็บอกเนี่ยไปต่างประเทศแบบนี้แล้วยังไงต่อเออ ก็สามารถทำงานไปได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสองฝักสองฝ่ายครับท่านโอลวนโอลเวงกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วเป็นอย่างไรต่ออันนี้ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ตอนนี้เลขากกตโผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วนะเนี่ยยืนยันจะได้สวตามไทม์ไลน์ตามเวลาแน่นอนจวกนักวิชาการนักกฎหมายจ้อผ่านสื่อทำสังคมอะไรวะเดี๋ยวอืมเอ่อทำสังคมสับสนขู่หัวกันมีโทษอะไรประมาณนี้โดยไอออกไปวิจารณ์ตามหน้าสื่ออะไรนี่มันก็ต้องทำได้อยู่แล้วหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะอะไรจ้ะเนี่ยมันเป็นสิทธินะครับท่านผู้ชมมาดีนี้มาบอกว่าเนี่ยยันทำได้จวกนักวิชาการนักกฎหมายทั้งหลายแหละจ้อผ่านสื่อสังคมสับสนนะเนี่ยขู่หัวประมูลเอ้ไม่ใช่ขู่ขู่หัวกันมีโทษอะไรประมาณนี้อืมอันนี้ก็ออกมาจากกกตนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านกระแสทัวร์นั้นอืมไม่จางหายนะครับท่านผู้ชมแต่ละทิศแต่ละทางครับท่านก็ไหลไปลงกกตอย่างไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียววัวไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวครับท่านแล้วทีนี้เป็นผือต่อ อืมก็เรื่องนี้ก็ยังคงโดดเด่นนะครับท่านผู้ชมเรื่องกรณีของเอ่อ บุ้งทะลุวังนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากที่มีโอ้ยไม่รู้ว่าใครนะครับท่านผู้ชมไปกดหัวเราะเยอะอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยทีนี้ก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยครับท่านมีการวิพากษ์วิจารณ์นะเนี่ยเฮ้ยทำไมสังคมมันดูเหมือนกับจะย้อนถอยหลังอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยจะได้มีการระส่ำอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ครับท่านถึงจะขั้นโกนหัวกันแล้วหรือไม่หลังจากที่เมื่อวานเมื่อวานซืนนะครับท่านผู้ชมได้ทำคลิปไปแล้วนะเนี่ยทำข่าวแถลงไขออกไปประมาณที่ว่าเนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินรู้สึกว่าจะไม่ยื่นอะไรว่าศาลหรือว่ายื่นแล้วศาลไม่รับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้ตู่จตุพรก็มีคำถามถึงทันทีนะครับท่านผู้ชมจากประชาชนทั้งหลายว่าเฮ้ยเคยออกมาบอกนะเนี่ยท้ากันไหมเนี่ยโกนหัวคนละครึ่งอะไรประมาณนี้กูก็นึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมมันยังไงวะโกนทั้งหัวกระบาลนี่นึกออกโกนครึ่งเดียวนี่นึกไม่ค่อยออกนะครับท่านผู้ชมแต่ทันทีที่ผมไปส่องดูหัวกระบาลของตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่แม่มึงเอ้ยได้เปรียบทุกประตูกันเลยทีเดียวนะเนี่ยทำไมเหรอจ๊ะผมไม่ค่อยมีครับท่านแล้วไม่ค่อยมีแล้วเป็นผือต่อเออทีนี้ก็มาท้าโกนหัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมกูก็สุดงงกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้ครับท่าน ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อนะเนี่ยศรีสุวรรณเงินจะติดล้อหรือไม่นั้นศรีสุวรรณก็ออกมาแถลงไขแล้วนั่นเนี่ยคุยโวโตลั่นนะครับท่านผู้ชมไม่มีส่วนรู้เห็นในการทำผิดอืมโวเป็นคนดีนะเนี่ยคดีเรียกเงินอธิบดีการข้าวไม่ได้เกี่ยวแล้วเป็นอย่างไรต่อตอนนี้ก็เริ่มเรียบเรียบมาเรียงเรียงแล้วนะครับท่านผู้ชมเรียบค่ายเข้ามาขึ้นทุกทีแล้วครับท่านหลังจากที่วันสองวันก่อนนั้นเนี่ยโผยื่นฟ้องครับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกทมปมโค่นต้นไม้จะมาสร้างบ้านมั่นคงแบบนี้มันจะดีหรือไม่อะไรทำนองนี้อันนี้ก็ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ประชาชนหลายภาคส่วนนั้นหวนนึกไปถึงว่าเฮ้ยเจ๋งดอกจิกมันไปมุดดินหายอยู่ที่ไหนตอนนี้ว่าเฮ้ยทำไมไม่รีบออกมาหายกันไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านอ่าเออเจอแล้วอันนี้เมื่อกี้หาอยู่ตั้งนานนะครับท่านผู้ชมมติตีตกไม่ส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ศาลปกครองคำร้องเงินดิจิตอลอะไรประมาณนี้ผู้ตรวจการชี้รัฐบาลทำตามกฎหมายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและยังไม่พบว่าจะมีการออกพรบกู้เงินห้าแสนล้านบาทตอนนี้ก็เหมือนกับจะฉลุยหรือจะไม่สำเร็จนะผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เพราะผมก็ไม่น่าจะมีโอกาสได้ใช้ด้วยครับท่านไม่เข้าเกณฑ์แล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำผือดีติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแห่ออกมาโวยเดือดไม่หยุดยั้งครับท่านรับไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ยจะขึ้นค่าแรงสี่ร้อยแบบนี้เนี่ยมันจะขึ้นไปได้อย่างไรรู้หรือไม่ถ้าเกิดขึ้นนั้นเนี่ยของก็จะแพงอะไรประมาณนี้ขอได้ไหมถามขออะไรขอกูจนๆแบบนี้ต่อไปจะได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ไอประโยคหลังยังไม่มีหลังจากที่มีการเปิดผลโพลครับท่านคนส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดือดไว้เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวยังไม่ใช่คนส่วนใหญ่ครับท่าน นิดาโพลนั้นเนี่ยหลังจากเผยประชาชนมองขึ้นค่าแรงสี่ร้อยบาทไม่คุ้มค่าแกงแล้วก็ค่าครองชีพที่จะปรับขึ้นตามอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการขึ้นตามหรือไม่ทางที่ดีนั้นเนี่ยไม่ต้องขึ้นตามหรอกค่าแรงถามทำไมเหรอจ๊ะไม่ดีนะครับท่านผู้ชมไอเรามันก็ชอบติดดินซะด้วยสิไว้เคยชอบแบบจนๆนั่นเนี่ยไม่ค่อยจะมีจะแดกก็จะดีนะครับท่านแล้วทำอย่างไรต่อไม่ค่อยมีจะกินไม่ค่อยมีจะแดกอืมก็ออกมานะครับท่านออกมากันเยอะๆนะเนี่ยออกมากันคัดค้านเรื่องนี้ในการขึ้นค่าแรงมันจะขึ้นแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวไอ้คนได้มันจะรวยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วกูยังไม่มีครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนนะเนี่ยผมก็งงนะครับท่านผู้ชมเกิดมาท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเจอถามเคยเจออะไรวะเนี่ยอืมลูกจ้างนะครับท่านผู้ชมแท้ๆเลยครับท่านรับเงินเดือนเขาอยู่ด้วยนะเนี่ยออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโวยวายครับท่านไม่พอใจกับการขึ้นค่าแรงอะไรประมาณนี้อืมมันก็จนๆอยู่ต่อไปครับท่านก็ช่างกับแม่ไปก่อนสไลด์พวกคอหักสักเวนี้เลดอิทบีช่างกับมันไปเลยแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านมีการรำลึกนะเนี่ยพฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมหรือว่าพฤษภาปีห้าสามครับท่านย้อนกลับไปนะเนี่ยก็เอ้ย เหลือเชื่อนะครับท่านผู้ชมเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ได้มีคำถามมากมายครับท่านทั้งต่อนปชแล้วก็เพื่อไทยอะไรประมาณนี้เหตุการณ์โอ้ยอลวนอลเวงนะครับท่านผู้ชมแต่ผ่านไปเร็วเหลือเกินครับท่านไม่น่าเชื่อนะเนี่ยแป๊บๆนะครับท่านผู้ชมผ่านมาสิบกว่าปีแล้วก็ไม่รู้ว่าเจอีแหลงผือดีต่อไป ก็ต้องจับตามองครับท่านว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของทักษิณควงอนุทินนะเนี่ยนำทัพเพื่อไทยยินดีเต้นณัฐวุฒิเปิดร้านเยี่ยมใต้สาขาสองตอนนี้ก็ออกมาโวยเดือดนะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้ส่งสัญญาณทางการเมืองอีกหรือเปล่านะเนี่ยแล้วแบบนี้จะไปคุยกับพม่าอีกหรือไม่ห้ามไปคุยอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้รัฐบาลเสียหน้าหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆครับท่านสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop ขึ้นเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมสลุดสลวนต้องขออภัยครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม